ฝากเพลงนี้เพื่อคุณ ถึงโลกเวียนหมุนขอ
รวงทองทองลั่นทม เกิดเมื่อ แปด พฤษภาคม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด จบการศึกษาจากโรงเรียนขัตติยานีพดุง เพียงชั้นมัธยมปีที่ หก เพราะความยากจนของครอบครัว และก็เพราะความยากจนนี้เอง ที่ส่งให้เธอก้าวเข้าสู่วงการเพลงในฐานะนักร้องฝึกหัดของวงสุนทราภรณ์ จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี บทเรียนและประสบการณ์จากครูเอื้อสุนทรสนาน สั่งสมให้เธอแกร่งและมั่นใจ จนก้าวขึ้นจากนักร้องเพลงหมู่แถวหลัง ขึ้นมาอยู่แถวหน้าด้วยความภาคภูมิใจ รักบางใบ เพลงแรกของเธอที่ได้บันทึกแผ่นเสียง ส่งให้เธอเป็นที่รู้จักต่อประชาชน จวบจนถึงเพลงจำได้ไหม ชื่อของรวงทองทองลั่นทม ก็ได้เข้าจับจองหัวใจของผู้ฟังอย่างง่ายดาย และเมื่อได้มีโอกาสแสดงรีวิวเพลงชุดขวัญใจเจ้าทุย ทางไทยทีวีช่องสี่บางขุนพรหม ชื่อของรวงทองก็เข้าไปอยู่ในความทรงจำของผู้ฟัง จากวันนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ หากจะถามว่าสิ่งใดที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับเธอมากที่สุดในชีวิต ก็เห็นจะเป็นสิ่งเดียว นั่นคือใบโพธิ์ทองพระราชทาน ในฐานะที่เป็นนักร้องซึ่งใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องและชัดเจนที่สุด และหากถามเธอว่าทำไม คำตอบก็คือ เพราะเธอคือนักร้องที่ได้รับพระราชทานใบโพธิ์ทองคนเดียวของประเทศไทย รวงทองทองลั่นทม
จะลืมรักใคร ขอให้ลืมได้ง่ายได้ผู้เดียวไม่คลายคือฉัน ยังจำได้ไหม ถึงใคร คนหนึ่งซึ่งคุณเคยบอกว่ารักรักรักยิ่งนัก ยังจำได้ไหม ถึงใคร คนหนึ่งซึ่งคุณ สมัครเป็นทาสดวงใจ เป็นเดือนสิบสองน้ำนองตลิ่งอกคุณแอบอิงอกหญิง คนไหน ยังชมว่าส วยเหมือนดังเดือนผ่องเฝ้าปองรักใคร จำได้ไหมคุณ คุณชมดวงตา ว่าสุขเหมือนดาวคุณชมผิวสาวว่าขาวเหมือนนุ่น คุณชมกลิ่นแก้มว่าหอม ละมุนซ้ำชมว่าอุ่นยามนุ่นโอรา ยังจำได้ไหม ถึงใคร คนหนึ่งซึ่งคุณเคยบอกว่ารัก รักรัก เท่าฟ้า ยังจำได้ไหม ถึงใคร คนหนึ่ง ซึ่งคุณเพอว่า เป็นยอดบูชาของคุณ คุณชมดวงตา ว่าสุขเหมือนดาวคุณชมผิวสาวว่าขาวเหมือนนุ่น คุณชมกลิ่นแก้มว่าหอม ละมุนซ้ำชมว่าอุ่นยามนุ่นโอรา ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่งซึ่งคุณเคยบอกว่ารัก รักรักเท่าฟ้า ยังจำได้ไหม ถึงใคร คนหนึ่ง ซึ่งคุณเพอว่า เป็นยอดบูชา ของ คุณ